สวัสดีครับผมนะฮะสวัสดีเพื่อนนะครับผมช่างโต้งนะครับ สำหรับตัวนี้เนาะเป็นงานซ่อมนะครับลำโพง Marshall นะครับ kilburn 2 นะครับ ตัวสีขาวนะครับ kilburn 2 นี่นะครับมีอาการมาด้วยนะครับมีอาการ อาการก็คือ เปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้าเนาะนี่นะครับ เปิดมาติดนะครับชาร์จมาเข้านะครับ นิ่งนะครับ นี่สีขาวนะ น่าจะแท้เนาะมีสติ๊กเกอร์มอกไม่รู้แท้หรือเปล่านะ ตัวนี้แบบว่าผมไม่ค่อยมั่นใจแล้วละนะครับ <laughs> ก๊อปยันสติ๊กเกอร์มอกแล้วนะฮะตอนนี้นะ เดี๋ยวแกะก่อนนะครับ แท้นะครับ เดี๋ยวผม ขั้นแรกแบตเตอรี่นะครับไฟ แบตเตอรี่นะครับ อ้าวแบตมีแบต โอเคแบตไม่มีไฟนะครับ ก็เดี๋ยวเบื้องต้นเรา ลอง เอาแบตใหม่มาลองดูก่อนเนาะนะฮะเบื้องต้นนะฮะแบตไม่มีไฟ แท้นะครับตัวนี้ คือถ้าแบตไม่มีไฟเนี่ยมันก็จะมี2อย่างนะครับเนาะคือ1คือแบตเสียนะครับ2คือเมนบอร์ดช็อตนะครับคือแบตจะยิงแบตเสียเนี่ยมันก็ ไฟมันก็จะพอมีอยู่บ้างนะครับหรือก็มันอาจจะไม่มีเลยนะครับแต่ถ้าเมนบอร์ดช็อตเนี่ยคือมันคือเหมือนแบตมันจะต้องไปจ่ายไฟให้กับตัวในส่วนที่มันช็อตนะครับทำให้แบตแบบ บางทีก็แบตเสียไปด้วยนะครับนะฮะก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่ตัวนี้ผมจะยังไม่ลองแบตใหม่นะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมันช็อตอยู่เนี่ยเดี๋ยวแบตใหม่ไปเดี๋ยวแบตใหม่เสียอีกนะครับเสียดายของเนาะเดี๋ยวเราต้องแกะมาแล้วก็เดี๋ยวไปลองต่อกับ power supply ดูแล้วก็เราลองดูก่อนนะฮะวิเคราะห์ให้ชัวร์แล้วค่อยลองแบตเตอรี่นะครับเนาะเดี๋ยวมิเตอร์วัดก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะปกติผมจะไม่ลองแบตเลยเพราะว่าอย่างเงี้ย ถ้าแบตมันหมดเลยนะหมดสนิทเนี่ยมันก็จะมี2อย่างที่ผมบอกนะครับอย่างแรกก็คือแบตเตอรี่อาจจะเสียจริงๆก็ได้นะครับหรืออันที่2ก็คืออาจจะเมนบอร์ดช็อตนะครับเพราะเมนบอร์ดช็อตเนี่ย ไฟที่มันอยู่ในแบตเตอรี่มันจะต้อง พุ่งเข้าไปหาจุดช็อตนะครับมันก็จะถูกแบบเหมือนแบบถูกเผาไฟในแบตเตอรี่จนหมดนะครับแล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือช็อตจนแบตเตอรี่เสียนะครับซึ่งณตอนนี้เราจะ เดี๋ยวผมจะต้องแกะออกมาแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยวัดไฟกันก่อนนะครับเอามิเตอร์วัดดูจุดเสียก่อนแล้วก็ค่อย test แบตเตอรี่ใหม่นะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเราแบตใหม่ใส่ไปปุ๊บถ้าเกิดมันช็อตอยู่แล้วมันก็จะเสียเลยนะครับมันจะเสียของนะฮะ เดี๋ยวเบื้องต้นเรา นี่ก่อนพอร์ตลมก่อน จะได้ง่ายต่อการ วัดไฟอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปวัดเดี๋ยวผมไปวัดไฟก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาดูอีกทีนึงนะฮะเนาะเดี๋ยวค่อยลองเนาะ โอเคนะครับผมนะฮะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัว Marshall เนาะตัวนี้แท้นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็ เปิดทิ้งไว้นะครับเปิดทิ้งไว้สักประมาณชั่วโมงหนึ่งนะฮะถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็เดี๋ยวประกอบกลับนะครับแล้วก็ส่งงานเนาะแล้วก็ ไม่ใช่สิประกอบเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเปิดทิ้งไว้อีกนะฮะสักวันหนึ่งลอง test ดูว่ามันเสถียรไหมอะไรไหมมีปัญหาไหมนะครับถ้าจบเคสก็เดี๋ยวจะส่งกลับให้นะครับ แต่ตอนนี้ต้องลองเปิดทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวเราต้องดูอาการก่อน
ต้องรักษา ให้หายคลายความอา
โอเคนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรา ใส่ตัวพอร์ตลมคืนก่อนนะครับ ใส่ตัวลมกลับก่อน อันนี้ผมล็อกกาวไว้เนาะนี่เป็นที่ล็อกกาวนี่คือเป็นตัว เขาเรียกว่าอะไร เสาบลูทูธนะครับเพราะว่าตอนที่มันติดอยู่กับพอร์ตลมเนาะ เราก็แกะออกมาพร้อมกันนะครับ ที่ผมกาวล็อกไว้ก่อน เดี๋ยวเราล็อก สายไฟตรงนี้ไว้ก่อนเหมือนเดิมนะฮะเหมือนเดิมล็อกไว้ให้เหมือนเดิม โอเคนะฮะจบงานเนาะก็เหมือนเดิมนะครับผมก็จะเปิดทิ้งไว้นะครับตามปกติผมนะ ผมจะเปิดทิ้งไว้ประมาณ วันหนึ่งนะครับถ้ามีปัญหาอะไรก็ติดต่อรับอะไรอย่างนี้นะฮะ แต่ส่วนมากผมจะเปิดเทปไว้ก่อน ก็ยืมฟังนะครับยืมฟัง ประมาณวันสองวันนะฮะแล้วก็จากนั้นก็ค่อยส่งงานนะครับ ตัวนี้แบบเป็น ตัวนี้แท้นะแต่แบบแปลกๆนะฮะ เดี๋ยวลอง ใส่สัก สองตัวก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรา ฟังจนชัวร์แล้วเราค่อย ใส่น็อตให้ครบเนาะ โอเคนะครับผมเรียบร้อย แบตจะหมดเราชาร์จแบตไว้ก่อน